ประมวลผลเบื้องต้นผ่านปฏิกิริยากระเพื่อมไหวและกลายเป็นเอฟเฟกต์ความไม่เรียบร้อยลงตัวพลันเมื่อได้ยลโฉมครม.เศรษฐา หนึ่งทับสอง ที่ออกมาเมื่อวานนี้จากทั้งผู้คนในพรรคเพื่อไทยมวลชน เอฟ ซี ไปยังวงนอกในหลากหลายแวดวงทางการเมืองนักวิชาการเกจิกุนซือการเมืองทุกปีกขั้วทางการเมืองแม้จะมีภาพการปรับลุคที่เน้นหนักไปที่ทีมเศรษฐกิจตามคอนเซ็ปต์เพื่อไทยที่ไม่พลิกโผกับการเปลี่ยนตัวขุนคลังคนใหม่พิชัยชุนหวชิระพร้อมเติมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเผ่าภูมิมาเพิ่มรวมเป็นสามรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเช่นเดียวกับการเพิ่มรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมาอีกสามโดยมีพิชิตชื่นบานอดีตทนายของทักษิณร่วมทีมด้วยทำท่าว่าภาพรวมจะออกมาในทรงผลกระทบทางลบหลังจากนี้มากกว่าทางบวกไม่แต่ในเชิงรูปธรรมทางกายภาพที่ปรากฏอันเป็นผลกระทบจากการยื่นใบลาออกจากตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศของปานปรีที่ถูกมองเป็นสายตรงที่ได้รับความไว้วางใจจากทักษิณศูนย์อำนาจจันทร์ส่องหล้าโดยฉับพลันเมื่อวานนี้ที่ไม่แต่ส่งผลกระทบถึงภาพลักษณ์ของการปรับครม.ครั้งนี้ที่เสียหายจากร่องรอยปัญหาความไม่พอใจที่การบริหารจัดการอำนาจทั้งหน้าม่านและหลังม่านของฝ่ายอำนาจอันปะทุมาจากพรรคแกนนำอย่างเพื่อไทยเองซึ่งในทางการเมืองอาจถูกมองเป็นปรากฏการณ์ของรอยร้าวที่ขยายเป็นรูรั่วรัฐนาวาเศรษฐา หนึ่งทับสอง ที่ต้องออกอาการชะงักไปไม่เป็นกับจังหวะสุญญากาศรัฐมนตรีที่ครม.ใหม่รัฐมนตรีที่มาใหม่หรือสลับกระทรวงต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้วันพรุ่งโดยเฉพาะเรื่องการจัดการในทางการบ้านและการประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้ที่ถูกเลื่อนออกไปก่อนระหว่างการเปลี่ยนผ่านครม.ยิ่งมีกรณีปราณปีลาออกก็ส่งผลให้ต้องหารัฐมนตรีต่างประเทศมาแทนที่กระนั้นในมิติการเมืองสำหรับการปรับครม.เศรษฐา หนึ่งทับสอง รอบนี้ที่เกิดแรงกระเพื่อมจากภายในเพื่อไทยเองมากกว่ากระเพื่อมจากพรรคร่วมรัฐบาลที่ส่วนใหญ่ก็มาจากรัฐบาลเก่าของลุงตู่ถูกจับตาว่าปรากฏการณ์เอฟเฟกต์จะแรงมากกว่าที่เคยเป็นตั้งแต่สมัยไทยรักไทยอาจจะขยายลุกลามเป็นปัญหาหลังจากนี้เพราะไม่แต่กรณีของปานปรีที่ถือว่าหักแรงของแท้รอประกาศโผครม.ชัดเจนแล้วถึงยื่นลาออกก่อนหน้านี้ก็มีบิ๊กถิ่นที่ปล่อยของออกมาก่อนถึงวัน final โผครม.ไม่นับรวมอาการของหมอชลน่านที่ออกมาทำนองเสร็จหนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าหมอชลน่านทางทางที่ออกหน้าเปลืองตัวเพื่อเพื่อไทยในการตั้งรัฐบาลพลิกขั้วมาโดยตลอดที่ข้างต้นยังไม่นับรวมเอฟเฟกต์ที่จะลุกลามจากตำบลกระสุนตกใหม่ที่พุ่งไปที่พิชิตอย่างที่คปท.นั้นเตรียมไปยื่นตรวจสอบการขาดคุณสมบัติรัฐมนตรีกับกกต.ในวันพรุ่งนี้ และแม้ว่าเศรษฐาที่นอกจากจะรีบออกมาขอโทษปราณปรีโดยบอกว่าทำความเข้าใจแล้วแต่ก็มีการเตรียมคนไว้รองรับได้ยืนยันการปรับครม.ครั้งนี้ไม่ผิดฟ้าผิดตัวเตรียมงานรองรับคนที่หลุดจากโผครม.เป็นเรื่องภายในพรรคพร้อมรับฟังความเห็นจากทุกฝ่ายย้ำไม่ขัดแย้งรัฐมนตรีคนใดเป็นหน้าที่ของตนเองในการบริหารเรื่องความคาดหวังและหน้าที่ใหม่ควบคู่กับอุ๊งอิ๊งหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่อาจจะได้คุยกันตลอดถึงแรงกระเพื่อมที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงตนเองรับฟังความเห็นจากทุกฝ่ายแต่หลายฝ่ายก็ประเมินคล้ายๆว่าจะยังมีแรงกระเพื่อมจากการปรับครม.ครั้งนี้ตามมาหลังจากนี้ไม่แต่กรณีของปานปรีหรือพิชิตเช่นอาจารย์สมชัยที่โพสต์ Facebook ว่าการตัดสินใจลาออกของปานปรีน่าจะเป็นเรื่องของการไม่คุยไม่ให้เกียรติอยากตั้งก็ตั้งอยากเอาออกก็เอาออกซึ่งเขารับไม่ได้ปรับครม.ครั้งนี้จึงดูเหมือนรัฐบาลจะขาดทุนซะมากกว่าเพราะหน้าตาครม.ใหม่หลายคนประชาชนก็ส่ายหน้ายิ่งปานปรีลาออกอีกก็ยิ่งเสียโอกาสได้คนเก่งและคนทุ่มเทมาอยู่ในครม.เข้าใจและให้กำลังใจเพื่อนปานปรีครับ